เจตนารมณ์ที่ถูกต้องในการรับใช้ธรรมะ บทความนี้แปลจากโอวาทที่ท่านอาจารย์โกเอนก้าแสดงแก่ศิษย์เก่า ณ ศูนย์นาสิก เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2548 โดยได้ดัดแปลงให้เหมาะสมกับจุลสาร อ่านจากจุลสารวิปัสสนาในแนวทางของท่านอาจารย์อูบาคิน สอนโดยท่านอาจารย์โกเอนก้า ปีที่ 19 ฉบับที่ 3 กรกฎาคมถึงกันยายน 2548 จัดทำโดยมูลนิธิส่งเสริมวิปัสสนากรรมฐานในพระสังฆราชูปถัมภ์ เจตนารมณ์ที่ถูกต้องในการรับใช้ธรรมะ สวัสดีลูกๆทางธรรมที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้ารู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก ที่ได้พบเห็นผู้ปฏิบัติเป็นจำนวนมากเช่นนี้ที่ศูนย์วิปัสสนานาสิก ขอให้กระแสแห่งธรรมและกระแสแห่งความบริสุทธิ์จงแผ่ซ่านไปทั่วทั้งศูนย์ ผู้ที่มาเข้าปฏิบัติจะต้องมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่า ในระหว่างที่อยู่ที่นี่ เขาจะไม่ทำลายความบริสุทธิ์ของศูนย์วิปัสสนาแห่งนี้ ไม่ว่าจะโดยทางกายหรือทางวาจา แล้วศูนย์วิปัสสนาแห่งนี้ ก็จะสามารถยังประโยชน์ให้แก่ผู้คนนับจำนวนไม่ถ้วนไปอีกนานหลายๆศตวรรษ ผู้คนจำนวนมากจากทั่วโลกจะได้รับอานิสงส์ในการเข้ามาปฏิบัติที่นี่ เพราะเขาจะได้มีโอกาสก้าวเดินไปบนหนทางแห่งความหลุดพ้น คณะกรรมการผู้ที่มีหน้าที่จัดการศูนย์จะต้องแบกรับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ เพราะจะต้องไม่ทำให้ศูนย์วิปัสสนากลายไปเป็นองค์กรทางการค้า พื้นดินแห่งนี้เป็นแผ่นดินธรรมและธรรมะก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะประเมินค่าได้ ธรรมะจึงไม่ควรกลายเป็นของสำหรับซื้อขาย ธรรมะจะต้องเปิดกว้างสำหรับทุกคน ฉะนั้นจะต้องไม่มีการเรียกเก็บค่าอบรมจากผู้ปฏิบัติ เมื่อใดที่ผู้มีหน้าที่ดูแลศูนย์มีความรู้สึกว่า ผู้ปฏิบัติควรต้องจ่ายค่าอาหาร ค่าที่พัก และค่าอบรมธรรมะบ้าง มิฉะนั้นศูนย์จะอยู่ไม่ได้ ศูนย์วิปัสสนาก็จะกลายเป็นองค์กรทางการค้าไป ผู้ปฏิบัติจะต้องจ่ายสักเท่าไหร่กันเล่า เพื่อที่จะได้เรียนรู้ธรรมะ เพราะธรรมะมีค่าสูงเกินกว่าจะวัดออกมาเป็นตัวเงินได้ เมื่อใดที่มีการเรียกเก็บค่าอบรม ธรรมะก็จะกลับกลายเป็นธรรมะของคนรวย คนที่มั่งมีก็จะพยายามซื้อหาความสงบในราคาที่แพงที่สุด แต่ก็ใช่ว่าเขาจะได้รับความสงบดังปรารถนา เพราะเมื่อธรรมะกลายเป็นของซื้อของขายแล้ว ก็ย่อมไม่อาจนำพาความสุขมาให้ได้ ฉะนั้นเราจึงไม่ควรทำผิดพลาดด้วยการเปลี่ยนศูนย์วิปัสสนาให้เป็นองค์กรทางการค้า ไม่ว่าจะในบัดนี้หรือในอนาคต การที่ผู้ปฏิบัติสมัครใจบริจาคเมื่อสิ้นสุดการอบรม ไม่ถือว่าเป็นการชำระค่าใช้จ่ายในการเข้าอบรม ผู้ปฏิบัติไม่ควรบริจาคด้วยเจตนาเช่นนี้ แต่ถ้าจะบริจาคผู้ปฏิบัติก็ควรบริจาคด้วยความตั้งใจอันเป็นกุศลว่า ฉันได้รับประโยชน์มากมาย ได้รับความสงบสุขมากจากการเข้าปฏิบัติ 10 วัน ฉันได้เรียนรู้ศิลปะในการดำเนินชีวิต ซึ่งจะทำให้ฉันมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขสงบต่อไป ขอให้ผู้อื่นจงได้รับประโยชน์อย่างเดียวกันกับฉันด้วย ผู้คนทั้งโลกล้วนเต็มไปด้วยความทุกข์ ผู้ที่ยากจนนั้นย่อมต้องมีความทุกข์ แต่คนที่มั่งคั่งก็มีความทุกข์ด้วยเหมือนกัน คนที่มีการศึกษาหรือไม่มี จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ทุกคนล้วนมีความทุกข์ไม่ด้วยเหตุใดก็เหตุหนึ่ง หากพวกเขาได้รู้จักวิธีการขจัดทุกข์นี้แล้ว เขาก็จะสามารถเรียนรู้ที่จะหลุดพ้นไปจากความทุกข์ได้ ขอให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นและมากขึ้น จงได้รับประโยชน์ ได้รับธรรมะ ได้เรียนรู้ศิลปะในการดำเนินชีวิตด้วยเถิด การบริจาคด้วยความตั้งใจดังนี้ ถือว่าเป็นกุศลเจตนา เพราะเปี่ยมไปด้วยความรัก ความปรารถนาดี ศูนย์วิปัสสนาจะต้องไม่มีการเลือกปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติอาจจะร่ำรวยหรือยากจน รู้หนังสือหรือไม่รู้หนังสือ อาจมีเชื้อชาตินี้หรือเชื้อชาตินั้น เผ่าพันธุ์นี้หรือเผ่าพันธุ์นั้น เชื้อสายนี้หรือเชื้อสายนั้น แต่มนุษย์ก็คือมนุษย์ ผู้ที่เกิดมาจากท้องมนุษย์ก็คือมนุษย์ ไม่สมควรจะแบ่งแยกชั้นวรรณะ ถึงแม้ในประเทศนี้อาจจะมีการแบ่งแยกเช่นนั้นอยู่ แต่อย่างน้อยก็จะต้องไม่ให้เกิดขึ้นในศูนย์วิปัสสนา คนทุกคนสามารถก้าวไปบนเส้นทางแห่งความหลุดพ้นได้ เพราะธรรมะเป็นสากล ที่ให้ผลอย่างเดียวกันในทุกประเทศ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นที่ใด ก็ล้วนได้รับประโยชน์อย่างเดียวกันทั้งสิ้น นี่คือสัจจะ นี่คือธรรมะ เพราะธรรมะย่อมยังประโยชน์ให้เสมอ อย่าปล่อยให้ธรรมะกลายเป็นเรื่องของลัทธินิกาย ต่อไปในภายภาคหน้าจะต้องไม่มีผู้ปฏิบัติวิปัสสนาคนใดพูดว่า เราเป็นวิปัสสนาชน เราแตกต่างจากคนอื่นๆ ในเมื่อโลกนี้ประกอบขึ้นด้วยคนหลายๆประเภท ก็ขอให้ทุกคนจงมีความสุข มีสันติ ได้เรียนรู้ศิลปะในการดำเนินชีวิต และมีความก้าวหน้าในธรรมทั้งในชีวิตปัจจุบันและอนาคต ผู้ปฏิบัติทุกคนควรพัฒนาจิตให้มีความรักความเมตตาเช่นนี้อยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้มีหน้าที่สอนธรรมะ ผู้จัดการศูนย์ ตลอดจนธรรมบริกร ยิ่งจะต้องพัฒนาความรู้สึกที่เป็นกุศล ถ้าไม่มีความเมตตากรุณาและความปรารถนาดีแล้ว ท่านจะสอนธรรมะได้อย่างไร ท่านมีแต่จะเพิ่มอัตตาของท่านเท่านั้น ฉันสอนวิปัสสนาให้คนตั้งมากมาย ฉันสร้างที่พักให้ตั้งหลายห้อง ฉันบริจาคเงินให้ตั้งมาก ท่านกำลังทำอะไรอยู่หรือ วัตถุประสงค์ของการรับใช้ธรรมะ มิใช่การเพิ่มพูนอัตตา หากท่านปราศจากอัตตาแล้ว งานทุกอย่างที่ทำก็ย่อมจะเป็นงานธรรมะ เป็นการรับใช้ธรรมะ ใครก็ตามที่ทำงานที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือกรรมการ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้รับใช้ธรรมะทั้งสิ้น ทุกคนจึงต้องทำงานด้วยความมุ่งมั่นที่จะรับใช้ ไม่ใช่เพื่ออาศัยเลี้ยงชีพ หรือเพื่อรับค่าตอบแทนเป็นเงินทอง แต่ละคนที่ทำงานในศูนย์ ควรเป็นผู้รับใช้ธรรมะที่มาด้วยเจตนาที่จะรับใช้ด้วยความตั้งใจว่า การรับใช้ของตนจะเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น เราทุกคนเป็นผู้รับใช้ธรรมะ การรับใช้ธรรมะก็คือการรับใช้ผู้ที่มาปฏิบัติ เราจึงควรรับใช้ผู้ปฏิบัติด้วยความเมตตาและอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ใช่อย่างลูกจ้างที่กินเงินเดือน คณะกรรมการศูนย์อาจให้ค่าตอบแทนแก่ผู้รับใช้ธรรมะที่ทำงานเต็มเวลา แต่ไม่ควรถือเป็นเงินเดือน ในศูนย์วิปัสสนาไม่มีลูกจ้างที่กินเงินเดือน ทุกคนล้วนเป็นผู้รับใช้ธรรมะ ทุกคนมีเจตนาที่จะหาโอกาสสร้างสมบุญกุศลอันไม่อาจประเมินค่าได้ เมื่อเราให้อาหารแก่คนที่หิวโหย ความหิวของเขาย่อมบรรเทาลง นี่เป็นการทำบุญ เมื่อเราให้น้ำแก่ผู้ที่กระหาย ความกระหายของเขาย่อมหมดไป นี่ก็เป็นการทำบุญ ในทำนองเดียวกัน เมื่อเราได้ให้ยาแก่ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย เขาก็ได้รับการรักษา นี่ก็เป็นการทำบุญเช่นกัน ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ดี เป็นกุศลกรรม แต่ไม่อาจเทียบได้กับบุญกุศลอันเกิดจากการให้ธรรมะ แน่นอน เราควรให้อาหารแก่ผู้ที่หิวโหย แต่เขาก็จะกลับมาหิวอีก เราควรให้น้ำแก่ผู้ที่กระหาย แต่เขาก็จะกระหายน้ำอีก เราควรให้ยาแก่ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย แต่เขาก็จะป่วยอีก เขาจะไม่ได้รับประโยชน์อย่างถาวร ทว่าทุกคนที่ได้รับธรรมะและเริ่มก้าวเดินไปบนหนทางแห่งธรรมะ ย่อมได้รับประโยชน์ตลอดชั่วกาลนาน เพราะเขาจะสามารถเผชิญกับความผันผวนของชีวิตได้ในทุกสถานการณ์ ทั้งที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ โดยไม่เป็นทุกข์ สามารถรักษาความสงบสุขภายในได้ด้วยอุเบกขาจิต ซึ่งจะทำให้เขาสามารถทำหน้าที่ต่างๆได้อย่างถูกต้อง สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง เพราะว่าผู้ที่ได้รับธรรมทานจากเราจะมีปัจจุบันและอนาคตที่ดีขึ้น ผู้ที่สอนธรรมะก็คือผู้ที่ให้ธรรมะเป็นทาน และธรรมบริกรทุกคนก็คือผู้ให้ธรรมทานด้วย ผู้ที่ให้ธรรมะจะไม่อาจให้ธรรมะได้โดยไม่มีธรรมบริกรคอยช่วยเหลือ และการจัดอบรมก็จะไม่อาจเกิดขึ้นได้ ข้าพเจ้าได้เห็นคนทำครัวในศูนย์หลายแห่งที่เตรียมอาหารด้วยความเมตตาเอาใจใส่ และด้วยความเสียสละอย่างยิ่ง เพราะจะต้องเตรียมอาหารสำหรับคนจำนวนมากให้ทันเวลา พวกเขาจะทุ่มเทมากเช่นนั้นได้อย่างไร ถ้าหากเขาทำงานเพื่อเงินเดือนเพียงอย่างเดียว ในทำนองเดียวกัน ธรรมบริกรอื่นๆ ก็ปฏิบัติหน้าที่ของตนด้วยความเมตตากรุณาและปรารถนาดี หากธรรมบริกรรับใช้โดยปราศจากอัตตาแล้ว แผ่นดินธรรมก็จะเป็นแผ่นดินธรรมอย่างแท้จริง มิใช่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมของนักอุตสาหกรรม หรือเป็นที่ทำธุรกิจของนักธุรกิจ ที่นี่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ศูนย์กลางทางการค้าหรือธุรกิจ จึงไม่มีใครเป็นนายเป็นบ่าว ทุกคนล้วนเป็นผู้ให้บริการ บางคนอาจได้รับมอบหมายให้อบรมธรรมะ ให้สอนการปฏิบัติธรรม บางคนก็ได้รับหน้าที่ให้ดูแลจัดการความเรียบร้อยภายในศูนย์ แต่ไม่ว่าจะได้รับมอบหมายในหน้าที่ใดก็ตาม เราควรกระทำด้วยเจตนาที่จะรับใช้ อาจารย์ ผู้จัดการ คณะกรรมการ และธรรมบริกรทั้งปัจจุบันและภายภาคหน้า ควรเอาใจใส่ในเรื่องนี้ให้มาก ธรรมะที่บริสุทธิ์ได้กลับคืนสู่ประเทศของเราหลังจากหายสาบสูญไปนาน เราจึงควรถนอมรักษาไว้ เพื่อให้ผู้อื่นได้รับอานิสงส์สืบต่อไปอีกนานเท่านาน แล้วเราจะรักษาธรรมะไว้ได้อย่างไร ถึงแม้ว่าผู้ที่ทำงานรับใช้ในศูนย์ บางคนจะได้รับเบี้ยเลี้ยงยังชีพ แต่หลักการที่ควรยึดไว้เสมอก็คือว่า เขาควรจะผ่านการอบรมในหลักสูตร 10 วันมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้ง และควรเข้ารับการอบรมเป็นครั้งคราว รวมทั้งได้ปฏิบัติเป็นประจำเช้าเย็นด้วย เมื่อข้าพเจ้าหวนรำลึกถึงศูนย์ปฏิบัติธรรมของอาจารย์ของข้าพเจ้า ความบริสุทธิ์ของที่นั่นให้แรงบันดาลใจแก่ข้าพเจ้าอย่างมาก เป็นศูนย์ในอุดมคติจริงๆ ผู้คนทั้งหลายต่างรับใช้ธรรมะด้วยความเสียสละอย่างยิ่ง มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยแห่งพม่าผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีการศึกษาสูงมาก และเป็นผู้ปฏิบัติเก่าของศูนย์แห่งนี้ เมื่อเวลาที่ไม่มีการอบรม เขาจะมาแต่เช้าเพื่อทำความสะอาดศูนย์ทั้งศูนย์และล้างห้องน้ำ ซึ่งเป็นงานที่เขาไม่เคยทำเมื่ออยู่ที่บ้าน เขาทำงานรับใช้ธรรมะด้วยเจตนาที่จะให้ผู้ที่มาปฏิบัติคนอื่นๆ สามารถปฏิบัติได้อย่างราบรื่น และได้รับความสะดวกสบาย เรามารับใช้ด้วยความตั้งใจที่จะให้ผู้อื่นสามารถปฏิบัติธรรมได้โดยปราศจากอุปสรรคใดๆ ที่นี่เป็นสถานที่เพื่อการให้บริการทางธรรมะ เราจึงควรใส่ใจในเรื่องนี้ อย่าทำให้ธรรมะต้องมัวหมอง ธรรมะเป็นของทุกคน เราจึงควรให้บริการแก่ทุกคนด้วยความเมตตา ความปรารถนาดีโดยเสมอเหมือนกันทั้งหมด บนแผ่นดินธรรมนี้ ผู้ที่มาปฏิบัติจะได้เกิดใหม่ ข้าพเจ้าเองก็ได้เกิดถึงสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อออกจากท้องแม่ และครั้งที่สองคือตอนที่ได้รับธรรมะ เช่นเดียวกันกับนกที่เกิดสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อเป็นไข่ และครั้งที่สองซึ่งเป็นการเกิดที่แท้จริง คือเมื่อได้กระเทาะออกจากเปลือกไข่ ในทำนองเดียวกัน ผู้ปฏิบัติก็ได้เกิดที่นี่โดยนัยอันแท้จริง ด้วยการกระเทาะเปลือกแห่งอวิชชาออกไป และทำให้ธรรมะ ทำให้ปัญญาบังเกิดขึ้นในตัวเอง ไม่ว่าที่ศูนย์นี้หรือที่ศูนย์ไหนๆ ในโลกของเรา จะต้องรับใช้ธรรมะด้วยความเข้าใจอันถูกต้องและด้วยเจตนาที่จะรับใช้ เพื่อให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นมากขึ้น ได้รับประโยชน์อันสูงสุด นี่คือวัตถุประสงค์เพียงประการเดียวของการรับใช้ธรรมะ ไม่ว่าธรรมบริกรจะมั่งมีหรือยากจน มีการศึกษาหรือไม่มี จะเป็นหญิงหรือเป็นชาย ก็ไม่แตกต่างกันเลย ความสำคัญอยู่ที่เจตนารมณ์ในการรับใช้ ที่จะต้องเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณา ขอให้ทุกคนที่มาปฏิบัติธรรมณผืนแผ่นดินนี้ จงมีความสุข จงมีความสงบ จงหลุดพ้นเถิด ภวตุสัพพมังคลัง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขโดยถ้วนหน้ากัน